ท่าทางจะหมดสิทธิ์ กับเยอรมนีแน่แท้แล้ว ลำบากแล้วกู ไดโนเสาร์คลั่งหลังรัฐสภาเยอรมนีซักฟอก สี่สิบสี่ ประเด็น ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ตายแน่แล้วกูทำแบบนี้ทำไมถึงทำกับกูได้ขนาดนี้ ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ตอน หมดสิทธิ์เหยียบแผ่นดินเยอรมนีเป็นแน่แท้ งานนี้ทำเอาไดโนเสาร์คลั่ง สั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปราบม็อบอย่างเด็ดขาด ด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเด้งรับลูก สั่งมอบนโยบายตำรวจชั้นผู้น้อยให้ปราบม็อบแบบไม่ต้องเกรงอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องลังเล อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดและ ผมไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้ว ประเด็นที่ไดโนเสาร์คลั่งเกิดจากเรื่องราวในรัฐสภาเยอรมนี เมื่อรัฐบาลเยอรมนีถูกพรรคฝ่ายค้านสองพรรค ขุด สี่สิบสี่ ประเด็นของเขาคนนั้น คนที่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร มาซักฟอกแบบละเอียดยิบ ดิ้นไม่ออกเลยงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบริหารราชการแผ่นดินข้ามพรมแดนจากเยอรมนี ซึ่งเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยเยอรมนี เรื่อง การยังไม่ยอมจ่ายภาษีมรดกกว่าแสนล้าน หรือ สามพัน ล้านยูโร ให้กับแคว้นบาวาเรีย การที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรกับการอุ้มหายนักกิจกรรมและผู้มีความคิดเห็นต่างทางการเมือง จำนวนหลายคนในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้รัฐบาลเยอรมนีได้จี้ถามติดตามประเด็นนี้มายังรัฐบาลไทยหลายครั้งต่อเนื่อง เรื่องของ การใช้พระราชอำนาจอย่างล้นเกินตามระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองกำลังส่วนพระองค์ ที่พระองค์มีอำนาจบังคับบัญชาโดยตรง และเรื่องอื่นๆ การระงับการเจรจาการค้าเนื่องจากรัฐไทยใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมทางการเมืองที่มาชุมนุมอย่างสันติสงบ ปราศจากอาวุธ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ไดโนเสาร์ถึงกับคลั่งเลยทีเดียว โอ้ ท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วงานนี้ วันนี้เราจะมาดูทีละประเด็นที่เกิดขึ้น ว่าแต่ละเรื่องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง ประเด็นแรก ไดโนเสาร์คลั่งหนัก สั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปราบปรามม็อบแบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ ไม่ต้องลังเล เรื่องราวนี้อานนท์นำพาได้ถาม ได้โพสต์ ตั้งคำถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจว่า ขออนุญาตถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่บอกว่า ให้ตำรวจใช้กำลังจัดการกับคนเห็นต่างได้ นี่คือการรับคำสั่งตรงมาจากในหลวงรัชกาลที่สิบใช่หรือไม่ ช่วยตอบให้ราษฎรหายข้องใจหน่อย จะด่าได้ถูกคนตอบ ในประเด็นเรื่องของการสั่งการเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น ที่สภ.คลองหลวง เนื่องจากพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ได้ไปร่วมประชุมและให้นโยบาย จากกรณีกำกับการเร่งรัดคดีการเปลี่ยนธงชาติไทย ที่หน้าสภ.คลองหลวง โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวว่า จะต้องทำความเข้าใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาใหม่ ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ หากจำเป็นต้องใช้กำลังหรือบังคับใช้กฎหมาย ก็ต้องทำ อย่าลังเล ขอให้มั่นใจในสิ่งที่ทำ เพราะไม่ได้สั่งให้ทำอะไร นอกอำนาจหน้าที่ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ต้องรับผิดชอบร่วมกัน และไม่ทอดทิ้งกัน แต่อย่างที่บอกว่า สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร จะไปทำสงครามกับใครเหรอ ท่านผบ.สุวัฒน์ฮะ สุวัฒน์แจ้งยอดสุข แม้งานนี้จะเอาอย่างนั้นเชียวหรือท่านผบ.ตร.เป็นห่วงเก้าอี้มากมายขนาดนั้น ลืมไปแล้วเหรอว่าเงินเดือนประชาจากภาษีประชาชน เงินเดือนท่านและตำรวจทั้งหลาย ไม่ใช่เขาเป็นคนจ่ายนะ ประชาชนเป็นคนจ่าย ลำลึกไว้ให้ดี ส่วนเรื่องราวของ สี่สิบสี่ ประเด็น ที่ รัฐสภาเยอรมันได้ขุดขึ้นมาซักฟอก รัฐบาลเยอรมัน มีการแปลโดยละเอียดมาจากมูลนิธิเอเชียนเฮาส์ และประชาไทยได้กรุณาตีพิมพ์เผยแพร่ มีรายละเอียดมากมาย วันนี้ขอสรุปเป็นประเด็นประเด็นไป เอกสารนี้หลังจากเปิดเผยแล้วต้องทำให้ ไดโนเสาร์ถึงกับตกตะลึง ว่ามีการซักฟอกขุดเจาะประเด็นรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเขาในเยอรมนีมากมายถึงเพียงนี้เชียวหรือ สี่สิบสี่ ประเด็น สี่สิบสี่ คำถามมาจากสองพรรคการเมือง ที่ตั้งกระทู้ถามรัฐบาลเยอรมนี โดยพรรคฝ่ายค้านพรรคกรีนและพรรคฝ่ายซ้าย อันหนึ่งพรรคกรีนเป็นพรรคใหญ่อันดับสองของเยอรมนี ปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล ซึ่งแน่นอนหากมีการเปลี่ยนขั้วเป็นพรรคฝ่ายค้านในขณะนี้มาเป็นแกนนำรัฐบาลในเยอรมนี ลำบากแน่ไดโนเสาร์ ฮ่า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  งานนี้เตรียมตัวไว้ได้เลย เรื่องราวของ สี่สิบสี่ ประเด็นเป็นเรื่องราวของการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและการพำนับอยู่ในเยอรมัน มีคำถามต่างๆเป็นประเด็นต่างๆมากมาย เริ่มต้นเรื่องของการบริหารราชการข้ามพรมแดนจากเยอรมนี ซึ่งถือเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของเยอรมนี เรื่องราวนี้พรรคกรีนได้สอบถาม อย่างตรงไปตรงมาหลายประเด็นหลายครั้งหลายหน โดยถามเรื่องของ การพำนับอยู่ในเยอรมนีกับสถานะที่ดำรงอยู่ในเยอรมนีเป็นอย่างไร เรื่องของหนังสืออนุญาตการพำนับของกษัตริย์ไทยเป็นอย่างไร เรื่องของรายละเอียดของราชกรณียกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในเยอรมัน เป็นอย่างไร เรื่องของท่าทีของรัฐบาลเยอรมนี ต่อรัฐไทยว่าจะต้องไม่มีการว่าราชการข้ามพรมแดนอย่างชัดเจน ประเด็นเหล่านี้ ได้มีการสอบถาม รวมถึงเรื่องของสมาชิกรัฐสภาไทย นอกจากนั้นยังมีข้าราชการระดับสูงที่เดินทางไปเฝ้า กษัตริย์วชิราลงกรณ์ ในขณะนั้น อาทิเช่น หัวหน้าสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ นายธนากรบัวรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติที่ไปเฝ้ากษัตริย์วชิราลงกรณ์ เนื่องจากนายธนากรบัวรัตน์เป็นผู้อำนวยการข่าวกรอง คำถามที่ตามมาคือ นายธนากรบัวรัตน์ได้มาดำเนินกิจการรัฐกิจของประเทศไทยในดินแดนเยอรมันหรือไม่ รวมถึงได้มีการใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐไทยมาข่มขู่คุกคามผู้มีความเห็นต่าง ในดินแดนของเยอรมนีหรือไม่ นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของ การที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญรางวัล เครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับพันตำรวจเอกนรัตน์เสวตนันท์ ทำในดินแดนเยอรมนีหรือไม่ การพระราชทานยศตำรวจให้กับนายตำรวจของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ กระทำในดินแดนเยอรมนีหรือไม่ การแต่งตั้งพันเอกปริทัศน์บุญนาค เป็นนายทหารราชองครักษ์กระทำในดินแดนเยอรมนีหรือไม่ การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอนุรักษ์ช้าง ในโครงการมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดกระทำในเยอรมนีหรือไม่ รวมถึงการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศเรื่องของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ลงตำแหน่งลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกระทำในดินแดนเยอรมนีหรือไม่ และเรื่องสุดท้ายเรื่องของการประกาศใช้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทำในดินแดนเยอรมนีหรือไม่ เรื่องราวทั้งหมดนี้ เป็นการประกาศในราชกิจจานุเบกษาของประเทศไทย ในขณะที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์พำนักอยู่ในเยอรมนีเรื่องราวนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลกลางเยอรมนีตอบก็เพียงแต่ว่าไม่มีข้อมูลทั้งที่หลักฐานเอกสารปรากฏเป็นเอกสารชัดเจน แต่นี่เป็นภาษาการทูตที่รัฐบาลเยอรมนี ไม่สามารถตอบเป็นอย่างอื่นได้ นั่นคือประเด็นที่หนึ่งว่าด้วยการบริหารราชการข้ามพรมแดน ประเด็นที่สองเรื่องการเสียภาษีมรดก ปัจจุบันกษัตริย์วชิราลงกรณ์ยังไม่มีการชำระภาษีมรดก เนื่องจากพำนับอยู่ในแคว้นบาวาเรียติดต่อกันมายาวนาน จะต้องเสียภาษีมรดกเรื่องราวดังกล่าว ได้มีการสอบถามจากพรรคฝ่ายค้านทั้งสอง ตั้งแต่ประเด็นแรกเนื่องจากมีการติดกล่องไปรษณีย์ ที่วิลล่า ริมทะเลสาบตุ๊ชชิ่งเป็นสถานทูตเป็นสถานกงสุล พรรคฝ่ายค้านได้ถามรัฐบาลกลางว่าสถานที่ดังกล่าวได้มีการประกาศ ให้เป็นที่พำนักทางการทูตหรือไม่อย่างไร คำตอบคือไม่มีอาคารทำการกงสุล ไม่มีที่ทำการการทูตตั้งอยู่ในเมืองตุ๊ชชิ่ง เท่ากับปิดประตูประเด็นเรื่องสถานทูตไปเรียบร้อยแล้วยังมีการสอบถามต่อว่า รัฐบาลกลางทราบหรือไม่ว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์ขณะที่พำนับอยู่ในเยอรมนี ไม่เคยเสียภาษีมรดกให้รัฐบาวาเรีย ถึงแม้ตามข้อเท็จจริงวิลล่าที่ประทับอยู่ในเมืองตุ๊ชชิ่งเคยถูกใช้หรือถูกใช้เป็นที่ประทับเท่านั้น และกษัตริย์ปัจจุบันไม่เคยเสด็จ มาทางแคว้นบาวาเรียเพื่อทรงกรณียกิจทางการทูตเลย นี่เป็นคำถามนอกจากนั้นถามต่อว่ารัฐบาลของแคว้นบาวาเรีย ยังไม่เคยได้รับการชำระเงินภาษีมรดกร้อยละสามสิบของทรัพย์สินทั้งหมด ประมาณ สามพัน ล้านยูโรหรือเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนล้านแต่อย่างใด นอกจากนี้เรื่องของการเลี่ยงภาษีโดยเสด็จออกจากที่ประทับ ในเมืองตุ๊ชชิ่งไปประทับที่วิลล่าวิธีการนี้รัฐบาลกลางทราบหรือไม่อย่างไรรัฐบาลกลางเยอรมนีตอบว่า ประเด็นเรื่องการจัดการและการเรียกเก็บภาษีมรดก ภาษีต่างๆเป็นหน้าที่รับผิดชอบของรัฐบาลท้องถิ่น งานนี้เผือกร้อนถูกโยนไปสู่รัฐบาลแห่งแคว้นบาวาเรียเรียบร้อยแล้วในเมื่อรัฐบาลกลางยืนยันว่า วิลล่าที่พักที่เมืองตุ๊ชชิ่งที่พระองค์มีพระราชวังอยู่ที่นั่น ไม่ใช่สถานที่กงสุลทางการทูตก็หมายความว่าเป็นที่ส่วนบุคคล และเมื่อพระองค์ใช้ที่นั้นเป็นที่ส่วนบุคคลก็เข้ากับกฎหมายของรัฐบาลเยอรมันว่า เนื่องจากพักติดต่อกันยาวนานในเยอรมนีแต่ละปีมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวัน กษัตริย์วชิราลงกรณ์มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมรดก วันนี้หนึ่งแสนล้านจะทำอย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งแน่นอนหากเดินทางกลับเยอรมัน จะต้องถูกตอบถามเรื่องนี้อีกแน่นอน เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายนักกิจกรรมและคนที่เห็นต่างทางการเมือง ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ประเด็นดังกล่าวทั้งสองพรรคได้มีการสอบถาม ว่ารัฐบาลกลางเยอรมันได้แสดงความคิดเห็นต่อรัฐบาลไทยอย่างไร ในกรณีการอุ้มหายถูกบังคับให้สูญหายของผู้เห็นต่างจากรัฐบาลในกรณีของนายวันเฉลิมสัตยศักดิ์สิทธิ์ เรื่องนี้รัฐบาลเยอรมนีได้ตอบว่า ในการประชุมเจรจากันหลายครั้งที่ผ่านมา รัฐบาลกลางเยอรมันได้แจ้งเตือนให้ฝ่ายรัฐบาลไทยเร่งชี้แจงรายละเอียดโดยปราศจากช่องโหว่ นอกจากนี้รัฐบาลกลางเยอรมนียังได้สอบถามรัฐบาลไทยอย่างสม่ำเสมอเกี่ยวกับการบังคับบุคคลให้สูญหายในกรณีอื่นตามความหมายในคำถามนี้ด้วย โดยรัฐบาลกลางเยอรมนีได้เรียกร้องให้เคารพสิทธิมนุษยชน และให้ติดตามตัวผู้สูญหายเหล่านั้น นอกจากนี้ ฝ่ายค้านในเยอรมนียังได้ถามเจาะลึกว่า รัฐบาลกลางเยอรมนีมีข้อมูลประการใดจากข้อมูลสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ว่ากษัตริย์ไทยทรงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน และลักพาตัวบุคคลที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง รวมถึงข้าราชบริพารผู้ถวายงานใกล้ชิดหรือไม่ และยังมีประเด็นเรื่องของ รัฐบาลกลางเยอรมนีได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่แปลกประหลาด ที่เกิดขึ้นกับคนสนิทของกษัตริย์ไทย รวมถึงการถูกวางยาพิษ การถูกรถชนพุ่งชน การตกมาจากหลังคา รัฐบาลเยอรมนีบอกว่าไม่มีข้อมูลอื่นใดนอกจากข่าว อันนี้เป็นการตอบภาษาทางการทูต ถ้ารัฐบาลกลางเยอรมนียืนยันชัดเจนว่ากษัตริย์ไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การยืนยันว่าไม่มีข้อมูลนอกเหนือจากข่าวที่ปรากฏในสื่อ อันนี้เป็นพื้นที่สีเทาทางการทูตได้เกิดขึ้นแล้ว เผือกร้อนได้ถูกโยนกลับมาอีกครั้ง ประเด็นต่อไปเรื่องของการใช้พระราชอำนาจอย่างล้นเกินในระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลกลางเยอรมันทราบหรือไม่ว่าการลงพระปรมาภิไธยในพระราชโองการ เป็นส่วนหนึ่งการกระทำของรัฐบาลเกี่ยวกับประเทศไทย อันนี้รัฐบาลเยอรมันตอบภาษาทางการทูตอีกว่า เป็นประเพณีปฏิบัติเป็นเรื่องของรัฐบาล ไม่ใช่การกระทำทางรัฐบาลเป็นภาษาทางการทูต ประเด็นเรื่องของกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง รัฐบาลกลางมีความเป็นไปได้ไหมว่าจะสามารถทักท้วงหรือแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่อพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจของกษัตริย์วชิราลงกรณ์อย่างเต็มที่และชัดเจน ให้สถานทูตประจำเยอรมันรับทราบท่ามกลางข้อเท็จจริงว่าประเทศไทยมีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่มีบทลงโทษรุนแรงที่สุด รวมถึงประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่กำหนดอัตราโทษหลายปี รัฐบาลเยอรมนีบอกว่าไม่สามารถประเมินหรือให้คำตอบได้ นี่ก็เป็นภาษาทางการทูตอีกเช่นกันว่า คงดำเนินการอยู่ในขณะนี้แต่ไม่สามารถตอบได้ มีคำถามจากรัฐบาลกลางอีกว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าจะมีการรูปแบบพูดคุยอื่นๆ ถึงขั้นอาจเปิดเจรจาโดยตรงกับกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในเรื่องเหล่านี้ คำตอบให้ไปดูข้อเมื่อกี้นี้คือไม่สามารถประเมินได้ แล้วแต่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น มีคำถามเรื่องของ รัฐบาลกลางเยอรมันจะใช้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ในการดำเนินนโยบายเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ทางการเมืองเรื่องความเป็นนิติรัฐการเคารพสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยและมาตรการอย่างเป็นรูปธรรม ที่รัฐบาลกลางเยอรมนีจะนำไปใช้ในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนความเป็นนิติรัฐตามที่ระบุในแผนปฏิบัติการอย่างไร อันนี้ตอบโดยภาพรวมว่า รัฐบาลกลางเยอรมนีหาทางพูดคุยกับรัฐบาลไทยอย่างสม่ำเสมอส่งเสริมสนับสนุนการเคารพสิทธิมนุษยชนและปฏิบัติตามหลักการนิติรัฐ นอกจากนั้นตัวแทนสถานทูตเยอรมนีประจำกรุงเทพยังติดต่อประสานงานกับตัวแทนองค์การพัฒนาเอกชนประชาสังคมอย่างใกล้ชิด ทั้งฝ่ายรัฐบาลไทยและภาคประชาสังคมต่างรับทราบเนื้อหาการพูดคุยของผู้แทนรัฐบาลเยอรมนีอย่างชัดเจน หมายความว่าเขาได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาและชัดเจน ประเด็นเรื่องของ การไม่ต้องมีการลงนามสนองพระบรมราชโองการ ประเด็นนี้ รัฐบาลกลางเยอรมนีตอบว่าเอกสารทุกฉบับต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ เว้นแต่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น เรื่องนี้ชัดเจนว่ามีหลายครั้งหลายหนที่กษัตริย์ไทย กษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้ปฏิบัตินอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่ก็แน่นอนภาษาทางการทูตไม่ตอบตรงๆ ตอบเพียงแต่ว่ากฎหมายกำหนดไว้อย่างไร ไม่ได้บอกว่ากษัตริย์ไทยปฏิบัติอย่างไร ประเด็นนี้สำคัญ รัฐบาลกลางเยอรมนีทราบหรือไม่ว่ากษัตริย์ไทยเป็นผู้บัญชาการโดยตรงของหน่วยทหารส่วนราชการในพระองค์สองหน่วย หากทราบคือหน่วยอะไร และรัฐบาลกลางเยอรมนีทราบข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนกำลังพลและกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์มากน้อยเพียงใด เรื่องราวดังกล่าว รัฐบาลกลางเยอรมนีตอบว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้อาจส่งผลกระทบในทางลบต่อความสัมพันธ์ทวิภาคีและผลประโยชน์ทางการต่างประเทศของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้ ดังนั้นข้อมูลนี้ถือเป็นข้อมูลที่ต้องปกปิดสำหรับใช้ทางราชการเท่านั้น และต้องเก็บรักษาแยกต่างหากตามบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในระเบียบบริหารราชการของ เยอรมนีเพื่อความปลอดภัยของชาติ อันนี้เป็นภาษาทางการทูตซึ่งบอกว่า มันมีอยู่จริงเรื่องราวที่ฝ่ายค้านถาม โอ้ชัดเจนซะยิ่งกว่าชัดแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าถูกเขาจับแก้ผ้ากลางตลาดซะแล้ว ประเด็นต่อไปเป็นเรื่องของการระงับการเจรจาการค้าเนื่องจากการใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมทางการเมือง อย่างสันติสงบปราศจากอาวุธ ได้มีคำถามในประเด็นนี้หลายข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จากถ้อยแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศ ว่าตัวเลือกหนึ่งคือการระงับการเจรจาการค้าเสรีระหว่างสหภาพยุโรปและไทยอีกครั้ง เนื่องจากตำรวจใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมมีอะไรบ้างและรัฐบาลกลางเยอรมนีจะดำเนินการกดดันเรื่องนี้ในระดับสหภาพยุโรปอย่างไร คำตอบถ้อยแถลงของนายมาร์สรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันยังคงมีผล ก็หมายความว่ายังคงยืนยันที่จะระงับการเจรจาการค้า เอาไว้ มีคำถามเจาะลึกว่าการเจรจารอบต่อไปจะมีเมื่อไหร่อย่างไร รวมถึงการให้สัตยาบันต่างๆคำตอบคือว่ายังไม่สามารถตอบได้ เนื่องจากเหตุผลคือขณะนี้ถูกระงับเอาไว้ เนื่องจาก การปราบปรามผู้ชุมนุมในประเทศไทย ก็มีความชัดเจนว่ารัฐบาลเยอรมนี มีการตอบสนองต่อประเด็นนี้ค่อนข้างชัดเจน ต่อคำถามว่าจะมีการดำเนินการรูปแบบใดเพื่อเพิ่มกลไกในการลงโทษรวมถึงจะมีมาตรการเป็นรูปธรรมใดเพื่อให้ รัฐสมาชิกของรัฐสภายุโรปดำเนินการเรื่องนี้ และรัฐบาลเยอรมันทราบหรือไม่ว่ามีประเด็นข้อโต้แย้งสำคัญกับฝ่ายไทยอย่างเรื่องใด อย่างใดบ้าง คำตอบคือว่าเนื่องจากการเจรจาถูกระงับไปแล้วระยะเวลาหนึ่ง รัฐบาลกลางเยอรมนีจึงไม่สามารถให้ข้อมูลในประเด็นดังกล่าวได้ เป็นที่ชัดเจนว่ารัฐบาล เยอรมนี ไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีการเจรจาการค้าอีกครั้งเมื่อไหร่อย่างไร แต่ที่แน่นอนรัฐบาลกลางเยอรมนีทราบความเคลื่อนไหว จำนวนผู้ถูกจับกุมรวมถึงติดตามเรื่องต่างๆอย่างใกล้ชิด โดยรัฐบาลเยอรมนีได้บอกว่า มีความคาดหวังว่าขณะนี้ไม่มีผู้ถูกจับกุมคุมขัง และส่วนใหญ่อยู่ระหว่างดำเนินคดี ในกระบวนการศาลที่ถูกต้องและเป็นธรรม นั่นคือความเห็นของรัฐบาลเยอรมนี ประเด็นต่อไปเรื่องของ การละเมิดกฎหมายเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด ได้มีคำถามเรื่องดังกล่าว รวมถึงเรื่องของการละเมิดกฎหมายเยอรมนีของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ และทหารองครักษ์ เรื่องการฝ่าฝืนการเดินทางเรื่องของการเข้าพักที่โรงแรมในช่วง วิกฤตการณ์โควิด เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร เรื่องของอุบัติเหตุที่แปลกประหลาดมีคนใกล้ชิดถูกวางยาพิษถูกรถยนต์พุ่งเข้าชนรวมถึงตกจากหลังคาในที่สูง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลกลางเยอรมนีทราบรายละเอียด แต่บอกว่าทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อมูลในขณะนี้ไม่มีข้อมูลนอกเหนือจากที่เป็นข่าว แน่นอนนี่คือภาษาทางการทูต แต่ขณะเดียวกันความกดดันหรือแรงกดดันต่อสถานทูตไทยตัวแทนรัฐบาลไทยคงกระทำอย่างต่อเนื่อง เรื่องของ การละเมิดกฎกติกาการกักตัวเรื่องของโรคระบาดในช่วงนั้น เป็นหน้าที่ของส่วนราชการในรัฐบาวาเรียที่ต้องกำกับดูแล นี่ก็เป็นการโยนเผือกร้อนไปให้รัฐบาล แคว้นบาวาเรียที่จะต้องดูแล จะเห็นว่าประเด็นต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้อำนาจบริหารราชการข้ามพรมแดนเรื่องของภาษีมรดก เรื่องของความเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายคนที่แตกต่างคนที่มีความเห็นต่าง เรื่องของการใช้พระราชอำนาจที่ล้นเกินระบอบประชาธิปไตย เรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนและละเมิดกฎหมายของเยอรมนี ประเด็นสำคัญสำคัญ หกเจ็ด ประเด็นเหล่านี้ เป็นประเด็นที่รวบรวมมาจาก สี่สิบสี่ ข้อคำถาม ซึ่งหมายความว่า ทั้งหมดนี้ ประเด็นเหล่านี้ ถูกหยิบยก เปรียบเสมือนถูกจับแก้ผ้าขนกลางตลาดกลางสี่แยกกันแล้ว แล้วแบบนี้โอกาสจะกลับไปเหยียบแผ่นดินเยอรมันจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นหากเห็นอาการไดโนเสาร์คลั่งในช่วงต่อจากนี้ไป ไม่ต้องแปลกใจ เพราะหลังจากเอกสารนี้ได้ถูกส่งมายังประเทศไทยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ย่อมทำให้ไดโนเสาร์คลั่งอย่างหนัก เพราะสิ่งที่มีอยู่ที่เยอรมนี รวมถึงในสหภาพยุโรป อย่าลืมว่าเมื่อเดือนที่แล้วสหภาพยุโรปมีกฎหมายใหม่เรื่องการจัดการกับทรัพย์สินของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ยังต้องจับตาดูอย่าให้ใกล้ชิดต่อไปว่าเรื่องนี้จะมีผลอย่างไร สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรวดเร็วมากจากไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่มีสองสส อภิปรายเรื่องดังกล่าวที่แคว้นบาวาเรีย หลังจากนั้นเข้าสู่การยื่นกระทู้ถามรัฐมนตรีต่างประเทศโดยสมาชิกของพรรคกรีนท่านหนึ่ง หลังจากนั้นมีข่าวข่าวสมาชิกพรรคกรีนท่านอื่นๆเริ่มอภิปรายเริ่มสอบถามประเด็นนี้ จนกระทั่งวันนี้สองพรรคการเมืองฝ่ายค้านใหญ่ได้ยื่นกระทู้ถามอย่างเป็นทางการ สี่สิบสี่ คำถาม เป็นเอกสารมีความหนามีการตั้งคณะกรรมการมาศึกษาข้อมูลรายละเอียด วันนี้ ถ้าเป็นหมากบนกระดานต้องบอกว่า กษัตริย์วชิราลงกรณ์กำลังจะจนมุมกลางกระดานแล้วที่แผ่นดินเยอรมนีวันนี้แทบไม่มีความเป็นไปได้ ที่เขาจะกลับไปที่นั่นอีกแล้ว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน หมดสิทธิ์เหยียบแผ่นดินเยอรมนีเป็นแน่แท้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ